จริงเหรอครับ ก็ยังไม่ถึงอายุไข เอ๊ะโอ้ เธอเหรอครับที่ช่วยเหลือผมไว้ คุณเหรอครับ ใช่ค่ะฉันคือดวงเดือนนอนดวงดาว ที่เป็นคนช่วยเธอไว้โอ้กราบขอบพระคุณครับคุณครับผมกราบขอบพระคุณคุณช่วยเหลือผมผมอ้อพอแล้ว ไม่ไม่ต้องกราบนะคะ มณีโอ้ ย มาโมยตายอย่างที่แม่มจริงกูช่วยโอกาสกำเปรี้ยกันเดี๋ยว นั่นนึกไม่ทันเลยเราว่าว่า นี่แต่บอกเธอจับมือถึงโอ้ย กำเรียบร้อยไม่ได้จูบก้อนน้องเทมานี่ไป นี่เพื่อนจับมือตั้งนานอย่างแม่ไม่ทำไรอีกเดียว นี่เดือน ไม่เรียบร้อยแล้วไปอาบน้ำมาเถอะนะเถอะนะ เดี๋ยวก่อนที่ครับคุณ ก็ได้ค่ะ นี่เดือนและดาว คุณเป็นเทพเทพธิดา เทพสอนโอ้ผมกราบคุณด้วยอืมค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี แต่กูถ้าไม่แตกเลือดเรานี่ แต่น้องเทพมานี่ไหม ว่าไม่ใช่อาหารเรา พี่นุ้ยครับ คุณเห็นเอ่อไอ้ขุนวังราวีมันทำกระเป๋าเงินตกไว้ไหม เมื่อไหร่ วันนั้นวันที่มันเอ่อพอเห็นผมก็ดีใจวิ่งเข้ามาก้มลงหยิบอะไรไม่รู้เอ่อกระเป๋าเงินตกอยู่ที่ต้นไม้ต้นที่สี่ ออกไปเลยว่า เบี้ยคุณพ้นไม่ใช่คุณวังไม่ใช่น้อยๆต้องได้หลายบาท เดี๋ยวโม้เดี๋ยวไงเบื่อ ก็แกลงตอมมันไปเลย พี่เท่งครับ ไปดูสิครับถ้าคุณไปพบก่อนหรือพบหลังก็ตามใจเถอะผมจะแบ่งให้เท่ากันเลยไอ้ดูไอ้นู่นอย่าไปชิงมันแล้วเอ้ย ให้มันเอาแต่มันไม่เบียอยู่โลกมันก็เรียนอยู่หลายคน ทีนี้ดูมันก็ไม่อย่าไปเอาไม่อย่าไปชิงมันเลย สมมติมันปบจักตอกบอดก็ผมไม่เอา ผมเป็นคนเห็นใจคน แต่ผมไม่ต้องการให้คุณอยู่ที่นี่ เออแรงไงพนันแล้วพอโลกว่างลาคน อย่าเที่ยวแรงออมคอมอยู่เลยกับชาตินานชาติเป็นคนที่ไม่ใครรู้ความเรื่องมั่นใจใช่ไม่ใช่ เดือนและดาว อืม อืม ค่ะค่ะค่ะ อืมเดือนอ่าไม่เป็นไรหรอกจริงๆอ่ะเดือนจ๋าอืม เดือนอุ้ยอย่าเข้ามาใกล้เดือนสิออกไปมาช่วยมืออุ้ยปล่อย อืมไปก่อนเลยนะเดือนนะถึงอยู่ก็ไม่ได้ผลแล้วเรา ที่จะรู้ไปแล้ว ก็มันรู้นี่ หน้าตาม เดือน จะเป็นผู้หญิงที่น่ารัก ผมรักคุณอุ้ยอย่าเลยค่ะอย่ารักเดือนเลยเดือนเป็น นางฟ้า โอ้นางฟ้าไม่สามารถ ดอกฟ้าดอกนี้ไม่สามารถจะโน้มกิ่งลงมา หาชาวดินบ้างสักเล็กน้อย โอ้ดอกฟ้าจ๋าอุ้ยอย่าอย่านะอย่านี่มันนี่ปล่อยเขาปล่อยเขาไม่ได้หรอก ก็เป็นชาวฟ้า ชาวฟ้า ผมชาวดิน จะปรารถนาชาวฟ้าไม่ได้เจ้าหรือ ไม่อย่ามายุ่งกับเขาก็ไม่ยุ่งกับเธอหรอก ไม่ยุ่งแต่ว่าไม่พอ เดี๋ยวเจ้าดีพอดีกว่าฟ้า แต่ว่ามันอยากจะว่ามันเราก็มาจีตายอยู่ ที่ว่ามันหรือมันก็โตคอโตคือเราแต่ไม่โตใครได้ก็อย่างนั้นมันอีตายอยู่ที่กู อ้าย เดือนจ๋า โปรดดอกฟ้าปราณีพี่สักนิดโน้มกิ่งชิดพอได้ พี่คลายหมอง ถ้าได้เด็ดดอกฟ้ามาชมสมใจปองพี่จะประคองดอกฟ้าจนชีวาวัน เฮ้ย มือนี่คุณเฮ้ยอย่าสนสิเฮ้ยปล่อยเขาอ้าวแหม ไม่รู้อะไร เฮ้ย เฮ้ยพี่มณีแล้วก็ไอ้ อืมก้มลงจูบที่สวงอกเขาอุ้ยเขาขนลุก อย่างนี้มันกูมาดอลูกแล้วกันเดี๋ยวกันแล้ว เจ็ดเมมจีมัดพอดีกันนี่ ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกทวนรวมลงคงไว้ได้จำนวนโดยจะรวมมากกว่า เค เจ็ดเมมยกตรงป่านี้ อุ้ย ปล่อยเขาอ้าว โอ้ โอ้ลูกเอาเหยียดเมมกามวัวปอนสองคน อิตะวันป้าเป็นเตประเทศอังกฤษกามวัวกูไปแล้ว แหมแหม เฮ้ย เห็นแม่มเดินไม่ได้แล้วกูป่ะดิ กลานนี่วะ เฮ้ยแม่ ไม่ได้แก้ไขอะไรอะไร เฮ้ยแม่ น่าเหยียดว่าเนี่ยหนุ่ยๆอ้าว เมื่อเอ้ยเปรต เดี๋ยวโกงโกงคราดยังไม่มีบัตรที่คนไหนเปรต หลังก้อยดักหมูอุจจาง ว่าเดือนเดือน ประคองเดือนเศร้า บ้าบอกว่าเดือนเนื้อเดือนแล้วปรางข้ามาประกอบเศร้านี่ไงเจ้าจมนก เบากอดเบากอดนนเวียกมันบินแล้ว ลมพัดเย็นเย็นนะเดือนเออมานั่งเล่นเพลินเพลินพี่ก็ปลอดและจะก็กอดคนรัก อุ้ย อ้อมปีกุลมันกลิ่นกลุ่นล้อมวนนอนลำดวนนอนอย่างยุงตรุงซัก พี่มีหน้าปล่อยจิต ตบลอยใจไปรัก แต่ตรงซักบ่าวอย่านึก พี่เปรียบเหมือนกระต่าย พี่เปรียบเหมือนกระต่ายเดือนโอที่ไม่จะซาโอริจากระต่ายไม่รู้สึก โอ้นี่กานี่อย่านึกดูนกแอ่นมันลำแผ่นปีกพื้น ฮันเนลนกเปล่า เดือนเอคลึงกล่าวกูซอง ดูนกเปล่ามันกลึงกล่าวกูซองฮันเนลน้องทำไมนางคราง เรามากอดกันกอดให้มันเมามือจูบสักนิดจูบปิดที่ปราง อุ้ย มองนกเข้ากูแต่เดือนแล้วมันกูกัน เสียงสนั่นได้เมื่อกว่าแจงแดงว่าง ไอ้นอนนกอยู่ไงนอนพุ่งนกยางก็พยมเมื่อต้นยำสุริยา นอนนกปิลาโดปิลาบกำกลวน นกนางนวลมันป้อปินบิลป้า นกแก้วจับกันนี่กาปิลาบจับขาบิลป้าเมฆบอล สาวน้อยเธอจะไม่คำคมเธอชี้นกไกลละพี่ โอ้เนี่ยบ่รู้ว่าไม่มีคน โอ้ยลุ่มหัวลานเดือนเฮเป็นปานจบกล นกกี่ลุ่มหัวลานมันเป็นปานจบกลหัวไม้คนกินคนตั้งเป็น อุ้ยจริงเหรอจ๊ะ นกแบบนี้แหละมันบินกลางคืน บอกกามจืนมันไม่ได้ง่ายแข็ง ปลากองนากว่าเมื่อบุตราจาจำเป็นกดในเยลข้ามาตีซาลา ดอกว่าปราณีดอกปีสักนิด เมื่อยามจิต ก็แสนจืนนักหนา อุ้ยนี่พาเดือนก็มาทำไมฮะ ก็พาเดือนก็มาที่ศาลาในระมิดนี้ ก็ ก็อย่างนี้สิจ้ะเดือน อุ้ยไม่ไม่ไม่เดือนยอมไม่ได้หรอกจะเดือน อุ้ยมานีโอ้ย มานีค่ะ โอ้ย แต่ที่เมมจะเต็ดในป่าก็ยังมีศาลา และศาลานี้ไม่ใช่ศาลาธรรมดาเหมือนบ้านเราอะไรอย่างนั้นมิดชิดเนอะ ไม่เห็นทางไหนทางลับเดียว ไปแล่ดูหน่อยจะไปไหน คอยแล้วคอยอีกถ้ายังไม่มาอาบน้ำ โอ้ย รำคาญจริงๆแหมกับดวงเดือนนะจีบได้กับเราไม่ยักกะจีบ
อย่าละกะ ไอ้ยา นุ่งนิดตุ้มหน่อย ให้ ตัว เขา เฮ้ยแม่ น้ำอยู่ในจ้าบกอะไรนี่
ขึ้นดีกว่าหนาวจะตายอยู่แล้ว
ไอ้ร้อยอยู่นู่น ใช่ ใช่ที่เดินหน้าแห้งมั้ง ใช่วะ มา ฮันเลยว่ามาแต่น้อย มา ใช่จะมาแต่น้อยอยู่ ว่าไม่ บอกว่าไม่มือกำปลาตุ้ง ใช่เลยนุ่นไอ้ตาว่าน้ำน้ำในถ้าบอกกระนี่แต่งขาวจั๊วนาเจี๊ย หามอยหมา ไอ้ร้อย สอดมึงไปเลยแต่เอา ไปหน่อยโน่ตังนู้เออ ไปเดินตะวันขึ้นกันได้เตียงเนาะ
แหมหนาวจะตายโหงอยู่แล้ว
น้อย
ไอ้บ้า ตัดหัวพ่อมึงเนี่ย แหม จากหัวพ่อมึง มาแอบดูกูตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วฮะ โอ้ไอ้หน้าขนไอ้หน้าส้นตีนไอ้หน้าสุนัข มาแอบดูกูเมื่อไหร่ฮะ บอกกูสิ ไอ้หมาเท่ง บอกเขาเป็นถึง องครักษ์ก็ประยกฟ้าเทพมณี โอ้ไม่มีมารยาท เลวทรามบัดซบยิ่งกว่าสุนัข ขี้เรื้อน ไอ้หมาเท่ง ไอ้ตาสกปรก บอกกูสิ เห็นไหนกูบ้างที่มาแอบดูกูฮะ มาแอบดูกูมาดูอะไรกูฮะมาบอกกูสิมึงบอกกูสิไม่บอกกู บอกกูสิไอ้หมาเท่งบอกกูสิมึงดูอะไรกูแล้ว มึงมาดูอะไรกูมาดูอะไรกูฮะฮะบอกกูสิมาดูอะไรกูก็ไม่ไรใครได้โอ้ยบ้า ไอ้ชิบหายกูจะฉีกปากหมามึงไอ้ปากเลวไอ้ปากน้ำยำ ไอ้ปากบัดซบ ไหนอะเธอมันไปไหนแล้ว
เออใคร
ไอ้เท่ง
เออผมเห็นเหรียญสามสามแบบนั้นนู้นเดี๋ยว
ไปไหนล่ะ
ไม่ทราบอะ ไปปลานู้นแต่ว่าไป ไปตามยาวน้นใช่ปลดไปบ้านคนเลิศ ไม่รู้ใครเลี้ยงแม่หมูอะมั้งไหม
นี่คุณคุณพูดจาสกปรกเหมือนกันแล้วเนี่ย ไอ้เท่งมันไปไหนแล้ว หยุดฉีกปากมันหยุดฉีกมัน ปากหมาปากเลว
ใช่ว่ะผมจะจับเองแต่เดี๋ยวจะให้คุณชี้กันตอนนัดใจเลยตามใจคุณชี้ขนาดไหน ผมจับเองแต่คุณบอกว่าผมคุณ ในเทงไทยคุณ
มันด่าฉัน มันพูดสกปรก
มันด่าว่าเรื่อง
ฉันถามว่ามันดูอะไรฉัน มาแอบดูอะไรฉันถามอีกถามแล้วถามอีกมันไม่พูด พูดพูดออกมาสักคำหนึ่งเหม็นเลวสามบัดซบ
ไอ้เลยไอ้เตียงพูดแบบเรื่อง
หืมลามก หยาบช้า
อันนี้ว่าไอ้เลย
มันว่ามันไม่มาดูเออ ไอ้แท่งมันว่า
อันนี้เตียงว่าหรือ
ไอ้แท่งว่ามันไม่มาดู มันไม่เห็นเออ
ไอ้เลยเรา
ไอ้แท่ง
อันเลยว่าไม่เตียงว่าหรือ ผมจับให้น้องชี้เลยต่อเดี๋ยวให้น้องบอกคำเดียวว่าไอ้เตียงพูดด่าว่าหรือ
ไอ้แท่ง
อันเลยว่าไอ้เตียงอะไรมันว่าหรือ
ไอ้แท่งมันว่า มันไม่มาแอบดูเออไม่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 มาแอบดูเออ เออ
ไอ้ไร
มันไม่มาแอบดูฮีใครที่
โอ้ยเทงหยัดแม่มันจับไปมันชี้แกตายตอนนี้แม่มันหยัดอุบาท
นั่นน่ะสิ จับเถอะฉันจะ หลักก็ทางนี้นุ้ยทางนั้น
ครับครับเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแน่เทงอ่ะ โอ้ยอย่างนี้แม่มันนี่เป็นซักกูกูถึงบอกถึงแล้ว แล้วใครอะไรดูยาตามมาดูดู โอ้ไปน้อยกูกันเนี่ยมันที่ไปยบหน่อยเดี๋ยวใจห้องไปนี่ น่าไปยบเนี่ยรวมโอ้มารวมกับไม้โอ้แต่ตลาดเนี่ยไม่รู้อย่างรวมป่ะจ๊ะ โอ้ ลักเข้าลักเข้า
จับไม่ได้ฉันจะฉีกปากมัน
โอ้ยตะวันตับกูแบบ ไปพอดีก่อนดิจะเป็นไปปลาด้วยกูก่อนดิ โอ้ตายตายตาย
หยุดนะหยุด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 ไอหมาเท่งหยุดนะแหมตัดหัวพ่อมึงเนี่ย หยุดนะหยุดหยุดด้วย
ปลอดภัยปลอดภัย แต่ว่าไม่ คิดได้ แก๊งเหมือนแบบมันมีตะวันตรงหมัดตึงขี้ไอ้ไร ไอ้ไรตอนนั้นอุ้ยไปหายไปเนี่ย เอ้า แม่เนี่ยว่านี่มึงอย่าลืมว่านี่เลยว่าว่าฉลาดไอ้ดูนี่เลยมันสมองติด อ่า มีประโยชน์ต่อ กูอยากแรงนี่เป็นผู้ที่ช่วยชีวิตกูสมองกูดิ ไอ้ไรสมองมึงช่วยชีวิตเพื่อเดี๋ยวใจถึงไม่ช่วยชีวิตก็ช่วยความเจ็บไปช่วยระยะดูอีตะวันตายมาชี้ปากกูเด็กกู ถึงกูหลอกไอ้ท่านแล้วกูหลอกป้าหนุ่งถึงกูกลาด พอกูกลาดถึงพอมันเห็นใครกูก็มันลบอ๋อ หรือจังมึงอันนั้นใกล้ขาได้ไปสิ ไม่รู้น้องเทพว่าน้องเทพมันก็ ตรงเชี่ยแล้วไอ้ไรตรงเชี่ย พูดเบื่อเบื่อไอ้เป็ด ว่าเขาจัดการกันเรียบร้อยแล้วก็นำเงินนุกอีจ้าเขาไอ้ไอ้นู่นเลยไอ้ไอ้นู่นน้อยแล้วใช่โอ้
แล้วสมมติว่าได้หนึ่งคืน แล้วเดือนนะ สมมติว่าได้หนึ่งคืนแล้วแฟนเจียวจิต แต่นี่ยอดสนิทเธอจะไป เสียแล้วและเดือนนะเสียไกล เธอจะเธอจะขึ้นสวรรค์ จะมาอยู่คู่กับชายที่น่าเดือนนะ แต่พี่จะไม่ลืมเดือน ชั่วเดือนปี พี่จ๋า เดือนจะเป็นเหลือเกินจะต้องลาพี่ไปก่อนแล้วนะพี่ มณี เจ็ดวันแล้วเดือนจะลงมาหาพี่อีกโถเดือนจ๋าสุดที่รักของพี่อย่านะน่าเกลียด เดือนคงถูกลงโทษ เดือนคงถูกลงโทษแน่นอน เดือนจะพยายามมาหาพี่ ทุกทุก เจ็ดวัน จะเดือนจ๋าเชิญที่เจ้าทูลหัว เดือนแล้วเธอ ถึงเวลาแล้วละเธอเอ้ยเร็วเข้า
อีเจ้าวันบัตรที่กูไม่อ่านมา ไอ้ไรวะ ว่าอีเจ้าวันว่าบัตรที่กูไม่อ่านมา มึงแต่เตะบัตรที่เขาไอ้กูบัตรที่ไรมากูเจตนา มึงแหลมเลยอยู่วันนั้นนะ
เดือนลาก่อนนะคะพี่ แล้วเดือนจะมาหาพี่อีก ลาก่อนนะคะพี่นุ้ยแพงเจ็ดวันเดือนจะลงมาอีก
กลับราชครับโอ้ ก็ว่าไปแล้วไม่ใช่ละ อะไรกลับไปกลับไปรู้เตะจอบเตะจอบ
บ้า
พูดก็ไม่เป็นนี่เป็น ก็ไปทุกไปเตะทุกกะตีกะตี มึงกับการุณขาขาเลยกับกู
เดือนไปก่อนแล้วนะพี่นะ อย่าลืมน้องสินะพี่
จะไม่ลืมเดือนเลย
จริงๆนะคะนี่ อืมเดือนไปก่อนแล้วค่ะพี่ไปก่อนแล้วนะ
โทเดือนจ๋า เดือนไปแล้วอย่าลืมลงมาหาพี่นะเจ็ดวันลงมาหาพี่พี่จะรอคอยเดือนอยู่ที่นี่ไม่มีศาลาในระมิด เมื่อเดือนไม่อยู่พี่จะคอยอยู่ที่ใต้ไม้ เดือนสุดที่รักของพี่จะไม่ลืมเดือนเลย เดือนจ๋า มาหลามึง สุดที่รักของพี่พี่จะไม่ลืมเดือนเดือนก็จะไม่ลืมผีนะสุดที่รักอ๋อ เมื่อกับเปรตเปรต เหนือไม่ได้ยุด
เดือนเออเดือนเธอไป เสียกเลย เดือนเออเสียกเลย
บอกมาเลยถามมาเลยค่ะ
ครับครับครับ
ผู้ชายก็ชอบอะไรกี่อย่างนะ
หนึ่งตรงนะ
ค่ะ
นมใหญ่ๆจอบ